ถอยนิดนึงอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวครับ อาจารย์ใช้น้ำมันทาชโลมแล้วครับ
หนึ่งสองสาม อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จระฆัง พิมพ์พระประธานอู่ทองเกียรติจรดซุ้ม นะครับด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนพระภักดีเดชะท้าวอุเทน
ครับ
ท่านเป็นเจ้าเมืองคนที่หนึ่ง ได้ไหว้การไปทำในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกในรัชสมัยรัชกาลที่สามท่านได้โปรดเกล้าให้มาตั้งเมืองที่เป็นเมืองเกียรติคาม
แล้วก็อ่าแล้วก็หมุนกลับด้วย อ่า ถือถือใกล้ๆตัวนิดหนึ่งแล้วก็ ดึงดึงขึ้นนิดหนึ่งโอเคประมาณนั้นครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับอีกครั้งหนึ่งโฟกัสคนครับ โอเคครับ ครบถ้วน
ให้ทำอะไรก็บอกนะ อืมโอเค อ่ะเอาใส่มือให้เลย
อ๋อโห งั้นองค์นี้ขอเลยอาจารย์ครับนี่เป็นที่ระลึก อ่านี่ครับ